สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำการทำปกสวยด้วย power point นะคะ ปกวันนี้จะเรียบง่ายแต่ว่าสวยเก๋ๆค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมเนาะก็คือเตรียมรูปภาพสวยๆนะคะหนึ่งรูปพอ เราไปดูการออกแบบกันค่ะ ไปที่โปรแกรม งานนำเสนอเปล่า ออกแบบ ไปกำหนดขนาดสไลด์นะคะ ขนาดกำหนดเอง ให้มีขนาดเท่ากับ เอ สี่ แนวตั้ง ตกลง ปรับให้พอดี เอาสไลด์เป็นหน้าเปล่านะคะ delete นี้ทิ้งไป ไปที่แทรก รูปร่าง เดี๋ยวเราจะแก้ไขรูปร่างกันนิดนึงนะคะ แก้ไขจุด อยากให้ด้านนี้มันสูงขึ้น สามารถปรับได้เลย สี สีเติมรูปร่าง จะเป็นสีเทาข้างบนเราก็จะเอารูปนี้เหมือนกันนะคะ คอนโทรล C แล้วก็ คอนโทรล V เราก็จะได้รูปใหม่รูปหนึ่ง อันนี้พลิกแนวตั้งนะคะอันนี้จะกดชิปแล้วก็เลื่อนรูปข้างล่างให้ใหญ่ขึ้นหน่อย สัดส่วนมันดูไม่ค่อยสวย ดูที่ภาพเล็กเนี่ยก็ได้นะคะว่ากรอบงานของเราอ่ะมันขนาดนี้ ข้างบนนี้ทำเป็นสีขาวก็พอ ไม่มีกรอบใส่เงาด้านล่าง อันนี้นะคะเราจะตัดด้านบนทิ้ง ดูก่อนว่าระยะขนาดไหนกำลังสวย เดี๋ยวเราจะตัดส่วนข้างบนเนี้ยนะคะ ทิ้งไปไม่งั้นมันมองพื้นที่งานเราลำบาก เราสามารถทำได้ด้วยการแทรกรูปร่างตรงนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมไปอีกรูปหนึ่ง ครอบทับไปเลย แล้วก็กดชิปคลิกส่วนย่อยมันก็จะได้ภาพที่เป็นส่วนย่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนนี้จะไม่เอา เอาออก อันนี้เหมือนกัน เอาออก ก็เหลือส่วนนี้ จะใช้แค่นี้พอ เราไปเติมข้อความนะคะ แฟ้มสะสมงานพิมพ์ไว้แล้วเอาฟอนต์ อาร์ เอส ยู ขนาดใหญ่ อันนี้ตัวเล็กหน่อยก็พอจากนั้นก็แทรกโลโก้นะคะ โลโก้โรงเรียน ถนัดที่จะอย่างเงี้ยค่ะ คลิกเมาส์ลากลงไปเลย แล้วกดชิปนะคะ เพื่อให้ภาพมันมีสัดส่วนที่สมดุลเหมือนเดิม ตรงนี้ใส่ชื่อหน่อย
ฟอนต์เดิม สีโทนฟ้าน้ำเงินนะคะอันไหนอันนี้อันนี้ให้เป็นสีขาวไปเลย
ตรงนี้นะคะ เราจะแทรกรูปร่างเป็นวงกลมสักสามวง กดชิปเนาะเพื่อให้วงกลมมันกลมนะคะ อยากได้สามวง เพราะฉะนั้น Ctrl C แล้วก็ Ctrl V Ctrl V แล้วก็เราจะจัดวงกลมสามวงเนี้ยนะคะ ให้มัน เอ่อ ตรงกัน ทั้งแนวแกน แนวตั้งและแนวนอน ได้ขนาดแล้วนะคะ อันนี้จัดแนวอีกทีนึง จะจัดให้ด้านล่างเท่ากัน จัดชิดด้านล่าง แล้วก็จัดชิด ด้านขวา อันนี้ขอลดขนาดลงมาอีกนิดนึง อันนี้จะใส่ภาพนะคะ ที่เตรียมไว้เมื่อตอนต้นคลิป คลิกขวา จัดรูปแบบรูปร่าง เติม รูปภาพหรือพื้นผิวนะคะ ไป insert ไปแทรกจากแฟ้มของเรา นะคะ เดี๋ยวเราจัด ขนาดให้เหมาะสม คือเวลาที่รูปมาอย่างเงี้ย เขาจะจัดขอบตรงเนี้ย ศูนย์ตรงเนี้ยคือขอบด้านซ้ายด้านขวามันจะเป็นขอบของภาพพอดี นะคะ รูปเราก็เลยอาจจะไม่ได้สัดส่วน เราก็จัดให้ได้ขนาดตามต้องการ ดึงไปเลยเพราะว่าอยากให้รูปมันใหญ่ๆหน่อย เวลาจัดรูปภาพอย่างเงี้ยนะคะ ให้สังเกตว่าเราควรจะให้รูปมี มีความเป็นธรรมชาติอะ ไม่บีบรีบแบบเนี้ยนะคะ หรือก็แบบไม่อ้วนเกินไปเนาะ แต่ถ้าเราอ้วนนะคะ เราก็ปรับให้มันบีบนิดนึง นะคะ เพื่อให้ภาพออกมาที่ สวยงาม เราก็อยากผอมเนาะ ก็ทำเป็นประจำนะคะ อย่างเงี้ยอ้วนไป ก็ไม่โอเค นะคะ อย่างเงี้ยโอเคละ อย่าให้ภาพมันรีบหรือมันอ้วนจนเกินไปดูเสียความเป็นธรรมชาติของรูปของเราอะนะคะ เราใส่เงาให้กับรูปภาพหน่อย ภาพจะได้ดูมีมิตินะคะ ควรจะเป็นเงามาทางนี้ ข้างหลังนะคะ อันนี้สีอ่อนๆ ไม่มีกรอบด้วยนะ ลืม แล้วก็อันนี้ไล่สีสักนิดนึงนะคะ เราก็จะไปเติม เติมแบบไล่ระดับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเพิ่มหรือว่าเอาออกก็ได้นะคะเนี่ยคลิกแล้วก็กากบาททิ้งไป สักสามอัน สีแรกตรงนี้เราไปเลือกสีตรงนี้นะคะ สีแรกอยากให้ออกมาเป็นน้ำเงิน ไปดูในสีเพิ่มเติมก็ได้ มันจะมีสีเอาสีมาตรฐานเลย น้ำเงินนี้ก็พอตกลงนะคะ ตรงนี้ขอความเข้มไปเลือกสีตรงนี้ได้ เราสีเพิ่มเติมเหมือนกัน เพราะเมื่อกี้เรามาน้ำเงิน อยากให้ออกมีความเป็นม่วงๆนิดนึงนะ จะได้ดูหวานๆ อันตรงกลางนะคะ นะคะ ก็จะดูขับผิวเราด้วย มีกรอบหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเส้นกรอบ สีเดียวกันนะคะ สีเดียว สีเดียวกันกับ กับสีตรงเนี้ย อืม ไปแอบดูภาพสำเร็จกันนิดนึงว่าเป็นยังไง โอเค ตรงนี้ยังจืดไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเติม ภาพพื้นเรียบๆ โอ้ไหลไป เราเตรียมไว้แล้วนะคะ หรือจะเป็นสีขาวเลยก็ได้ถ้าใครชอบเรียบๆ ตรงนี้ขอเพิ่ม เส้นสีขาวๆอีกสักนิดนึง เราหมุนนะคะ จะหมุนให้มันขนานกันกับอันสีเทาตรงเนี้ย ไปที่หมุนแล้วก็ปรับตัวเลือกตรงนี้ นะคะ เนี่ยเราจะคลิกไปทีละ องศา นะคะ แล้วก็คลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุด ขอเป็นสีขาว ขาวเลย เส้นกรอบไม่มี อ่ะ อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเช็คกันก่อนว่า ภาพงานสำเร็จเราจะเป็นยังไง อ่ะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับหน้าปกแฟ้มสะสมงานแบบเรียบๆเก๋ๆเนาะ แล้วก็ใช้รูปแค่รูปเดียวนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะ ค่ะ ก็เราอาจจะสามารถแทรกรูปตรงนี้นะคะ โดยที่จะลองแทรกรูปอีกแบบหนึ่งให้ดู ไปเอารูปภาพมา ดึงลงมาเลย อย่างเงี้ยนะคะ สมมติว่าเรามีไฟล์ภาพอยู่ตรงเนี้ย เราจะเอารูปนี้แทรกแบบเนี้ย เราสามารถที่จะตัดครอปนะคะ ให้มันเป็นทรงต่างๆได้โดยไปคลิกที่รูปภาพแล้วก็ไปที่ครอป ถ้าครอปธรรมดามันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเนาะ เราไปเลือกคลิกก่อน ครอป ครอปตัดตามรูปร่างนะคะ อันนี้เราก็เลือกเป็นวงกลม กดครอป เลือกได้เลย พอละเห็นนะคะ อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะครอปตัดรูปร่าง รูปภาพให้มันกลายเป็นรูปร่างได้เลยเนาะ ทับจากอันเดิม สมมติปีหน้าเราเปลี่ยนรูปอย่างนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์